อากาศก็ดีมากๆเลยนะครับ สดชื่นนะครับ <coughs> ที่นี่ทำนาเป็นปลูก ข้าวข้าวเจ้าอย่างเดียวนะครับ มีประมาณสามไร่กว่าๆนะครับสามแปลงนะครับ <coughs> ด้วยพื้นที่ของ สวนป่ารวมกับนาข้าวก็ประมาณเจ็ดไร่กว่าๆนะครับ ก็ชีวิตแบบพอเพียงครับ สภาพนาข้าวนะครับ ฝนตกเยอะนะครับ น้ำท่วมนะครับ หญ้าก็เยอะครับช่วงนี้ เดี๋ยวรอต้นข้าวโตสักหน่อยก็ ต้องมาดำนานะครับ